ความรู้ในการเอาตัวรอดเมื่อเด็กติดอยู่ในรถ หนึ่ง สอนเด็กๆให้ตั้งสติเมื่อติดอยู่ในรถ ไม่ร้องไห้งอแง ปีนมานั่งที่เบาะคนขับ สอง บีบแตรรถแรงๆ กดย้ำนานๆจนกว่าจะได้รับความช่วยเหลือ สาม สอนให้เด็กปลดล็อกประตู เปิดประตูรถได้ หรืออย่างน้อยก็เปิดกระจกรถได้ สี่ สอนให้เด็กรู้จักปุ่มไฟฉุกเฉิน และสอนให้เปิดไฟฉุกเฉินเป็นเพื่อขอความช่วยเหลือ กรณีที่พบเด็กติดอยู่ในรถ แนะวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น หนึ่ง ให้รีบโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า สอง รีบนำตัวเด็กออกมาจากรถ กรณีที่เด็กยังหายใจ พาตัวเด็กเข้าที่ร่ม ระบายความร้อนออกจากตัวเด็ก เช่น ปลดเสื้อผ้า เช็ดตัว วิธีการเช็ดที่ถูกต้องคือเช็ดสวนทางเดียว เช็ดเข้ามาทางหัวใจ และให้ดื่มน้ำเป็นต้น กรณีที่เด็กหมดสติ หยุดหายใจ ให้ปฏิบัติการกู้คืนชีพหรือ ซี พี อาร์ ทันที เพื่อช่วยให้เด็กรอดชีวิต